สวัสดีครับ พบกับผม ThePeak สอนถ่ายวิดีโอและตัดต่อด้วยมือถือนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สองของการตัดต่อนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการใช้ layer ในการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งใน layer นั้น มีอะไรให้เราเลือกใช้ได้บ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับสำหรับ อี พี ที่สองนะครับ ผมจะพูดถึงการใช้ layer นะครับ ภายใน layer ก็จะมี media media ก็คือการเลือก รูปภาพหรือ วิดีโอเข้ามาวาง ที่ layer ของเรา ใน layer นี้นะฮะ ที่จะอยู่ข้างหน้า วิดีโอของเรา เอฟเฟก เอฟเฟก คือการใส่เอฟเฟก ลูกเล่น ทับเข้าไปที่วิดีโอ หรือว่าสติกเกอร์ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดูนะฮะ ผมเลือกที่ media ครับ เลือกไฟล์ที่ผมต้องการ นี่เป็นโลโก้นะครับ ผมเอาโลโก้วางไว้ตรงนี้ ย่อ ขยายได้นะครับ มุมนี้ ผมจะเลือกใส่เอฟเฟกต์ ตอนเข้าให้จางหายก็ถูก ตอนออกให้จางหายก็ถูก คลิกค้างเลื่อนมาไว้ตรง ข้างหน้า นี่ฮะ เห็นไหมจางหายเข้ามา ตอนจบจางหายไป นี่ฮะ นี่คือการใส่โลโก้ หรือการใส่ media แทรกเข้าไป หรือจะเป็น media นี่ครับ ย่อ ตรงมุม ครับ เราสามารถ คลิกแล้วมาปรับแต่ง ตอนเข้าจางหาย ตอน ถูก ตอนออก ถูก นี่ฮะ เวลาเข้าวิดีโอก็จะค่อยๆจาง เวลาจบก็ค่อยๆจางหายไปอย่างเงี้ยฮะ เอฟเฟกต์ตรงนี้มีให้เลือก เยอะนะครับ สามารถเลื่อนเข้าไป เลือกใช้ได้ ถ้าไม่ต้องการใช้ก็กดคำว่าไม่มีฮะ ไม่มีก็ เข้าจะออกจบอย่างนี้เลยฮะ อ่ะผมใช้จางหายครับ นี่ฮะ จางหายทั้งหัว และท้าย อ่ะจางหาย ท้ายผมใช้จางหาย นี่ครับ นี่คือการใส่ ภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ใส่ได้นะครับ สำหรับวิดีโอของเรา ส่วนการใส่เอฟเฟกต์นะครับ คลิกเข้าไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็เลื่อนหาเอฟเฟกต์ที่เราต้องการใส่ ผมจะเลือกตรงที่ ขึ้นวิทยุครับ นี่ฮะคลิกถูกยืนยัน ผมจะดึง เลื่อนไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆตั้งค่านะครับ ตอน เข้าเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์จบ เนี่ย จางหายไป ความทึบของเอฟเฟกต์ บางๆ ยืนยันครับดูนะฮะ ลอง เลื่อนดูนะครับเห็นไหมฮะเอฟเฟกต์ อ่าวิดีโอ เนี่ยครับ นี่คือลูกเล่นที่เราสามารถเพิ่ม เข้าไปได้จาก layer นะครับตรงนี้ฮะ หรือจะเป็นสติกเกอร์เราก็เลือกเข้าไปแล้วเราก็สามารถเลือกสติกเกอร์ที่เราต้องการมาใส่ได้ อ่ะ นี่ครับ ตั้งค่าให้สติกเกอร์นะครับตอนเข้าจางหาย ตอน ออกจางหาย นี่ครับ ลอง play ดู นี่ฮะสติกเกอร์ เหมือนกันครับถ้าเป็นข้อความก็กดเลือกที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ test เนี่ยฮะ ย่อขยายตรงนี้ได้นะครับ สมมติว่าผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปรับแต่งข้อความเลือกภาษาไทยเปลี่ยนฟอนต์ ยืนยัน นี่ฮะฟอนต์เปลี่ยนไป ตั้งค่าการเข้า จางหาย ตั้งค่าการออก จางหาย เลื่อนไว้ตรงไหนที่เราต้องการ นะครับ ลองเพลย์ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ลองเข้าไป เล่นดูนะครับลองเข้าไปใช้ดู เป็นวาดเขียนนะครับก็เช่นเดียวกันครับติ๊กเลือกเข้าไปที่วาดเขียนแล้วก็เลือก ดินสอหรือว่าพู่กันก็ได้เลือกดินสอเลือกสี นะฮะนี่คือยางลบที่เรา อ่านี่คือขนาดหัวดินสอ โอเคผมเลือกสีเหลือง อ่าผมจะวาด อ่าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้วาดเขียนก็จะขึ้นมาตรงนี้ ผมจะย่อให้เล็กย่อให้เล็กลง ให้สั้นๆหน่อย แล้วผมก็มาตั้งค่า ตอนเข้า จางหาย ถูก ตอนจบ จางหาย ยืนยัน ความทึบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะลดลง เราจะร้อย เนี่ยฮะ ยืนยัน ลอง เลื่อนดูนะครับ play ดู เห็นไหมครับ นี่คือ layer ที่เรา สร้างเพิ่มขึ้นมาทับบนวิดีโอของเรานะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นและเพิ่มข้อมูลเข้าไป ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลอง ทดลองใช้ดูนะครับ ถ้าตรงไหนที่เราไม่ต้องการคลิกเลือก กดถังขยะทิ้งครับ ลองฝึกใช้ดูนะครับ ส่วน อี พี ที่สาม ผมจะ มาพูดถึงเรื่องการใช้ Audio และการใช้เสียงครับ สำหรับ อี พี ที่สอง ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ